จุดจบของโตนเลสาบแม่น้ำโขงของกัมพูชา แหล่งโปรตีนของชาติและของโลก ช่วงนี้ข่าวแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆ ซึ่งในปีที่แล้งด้วยแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณน้ำที่ปล่อยออกมาจากเขื่อนในจีนเสียมาก โตนเลสาบเป็นหัวใจของเขมร เป็นแหล่งโปรตีนหลักและคนเขมรได้โปรตีน 70% ของชาติจากสัตว์น้ำเหล่านี้ เชื่อไหมว่ามันเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่ผ่านมาในอดีต 25% ของผลผลิตประมงน้ำจืดของโลกมาจากที่นี่เอง มันเป็นส่วนสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของกัมพูชา โตนเลสาบถูกเชื่อมกับแม่น้ำโขง ด้วยแม่น้ำโตนเลสาบนี้ เป็นแม่น้ำเส้นเดียวในโลกที่เปลี่ยนทิศทางการไหล2ครั้งต่อปี ซึ่งชักเย่อกันระหว่างปริมาณน้ำจากลุ่มน้ำในเขมรเอง ซึ่งแม่น้ำสายเล็กๆ มากมายไหลมารวมตัวกันตรงกลางของประเทศจนเป็นทะเลสาบนี้ และไหลระบายสู่แม่น้ำโขง ผ่านแม่น้ำโตนเลสาบ นั่นคือฤดูแล้ง แต่พอมาต้นเดือนมิถุนายนเข้าสู่ฤดูฝน ระดับน้ำในแม่น้ำโขงจะสูงขึ้นมาก ตามธรรมชาติในสมัยก่อน ที่เขื่อนในจีนยังไม่มีผลมากนัก แม่น้ำโตนเลสาบนี้จึงไหลย้อนกลับมาจากแม่น้ำโขงไปสู่โตนเลสาบ ปริมาณน้ำจากแม่น้ำโขงนี้ไม่ใช่เล่นๆ ปริมาตรมากถึง 70 เท่าของน้ำในทะเลสาบในหน้าแล้ง และพื้นที่ของทะเลสาบขยายถึง 5 เท่า แน่นอนว่าน้ำที่มากมายเหล่านี้นำมาซึ่งไข่ปลา สัตว์น้ำอื่นๆ ตะกอน ธรรมชาติต่างๆ จากลาว ไทย จีน ต้นน้ำ นั่นคือกระบวนการตามธรรมชาติที่ผ่านมาในอดีต พอเดือนมกราคมหมดฤดูน้ำหลากในแม่น้ำโขง น้ำในทะเลสาบจึงระบายสู่แม่น้ำโขงอีกครั้ง แม่น้ำโตนเลสาบเปลี่ยนทิศ ความคึกคักทางอุทกวิทยาเหล่านี้สำคัญต่อระบบนิเวศและปากท้อง ในแต่ละปี ดราม่าแม่น้ำโขงเหือดแห้งกระทบไทยลาวอย่างชัดเจน ฤดูน้ำหลากแท้ๆ กลับแทบไม่มีน้ำ ตกขอบกราฟข้อมูลการไหลน้ำโขง ที่วัดกันในอดีตที่ผ่านมาหลายสิบปี มันชัดเจนมาก ที่สำคัญมันกระทบต่อโตนเลสาบของกัมพูชาแน่นอน ปกติระดับแม่น้ำโขงในเขตกัมพูชาจะสูงพอที่จะทำให้แม่น้ำโตนเลสาบไหลย้อนขึ้นเหนือในปลายเดือนพฤษภาคม แต่ปัจจุบันนี้เหตุการณ์เปลี่ยนทิศทางการไหลเลทไปถึง1เดือนครึ่ง เพราะปริมาณน้ำที่น้อยมากในแม่น้ำโขง ต่ำสุดในรอบ 100 ปี นั่นหมายความว่าการประมงในโตนเลสาบที่ช้าไปมากมาย และในช่วงนั้น ชาวเขมรถูกรัฐบาลห้ามไม่ให้จับปลา ผิดกฎหมายทันทีต้องรอฤดูน้ำไหลจากแม่น้ำโขงเท่านั้น ชาวบ้านต้องพึ่งพาอาศัยอย่างอื่นที่มีคุณค่าน้อยกว่า รายได้น้อย เช่นจับหอยทากมากินมาขาย หรือพยายามปลูกพืชอะไรไปตามเรื่อง ในอนาคตด้วยจำนวนเขื่อนที่มากขึ้น ขวางลำน้ำโขง แม่น้ำโตนเลสาบจะเปลี่ยนทิศเลทกว่านี้ไหม หรืออาจไม่เปลี่ยนอีกเลยในปีที่แล้งมาก จากรายงานการวิจัยของกรมประมงน้ำจืดของเขมร และงานวิจัยของเวียดนามพบว่า แม้นหากไม่มีเขื่อนในจีนและลาวที่สร้างกันมาและกำลังสร้าง ปริมาณปลาและสัตว์น้ำในแม่น้ำโขงจะลดลงราว 30% เพราะการจับปลาเกินขนาด แต่หากมีเขื่อนตามที่สร้าง ปริมาณปลาสัตว์น้ำจะลดลงเพิ่มอีก 34% นั่นคือปลาในแม่น้ำโขงจะลดลงราว 2-3 ของในอดีต ณ ปัจจุบันนี้เด็กๆชาวเขมรขาดสารอาหารอยู่แล้ว 33% ในอนาคตหากปัญหาในโตนเลสาบหนักขึ้น ถึงขั้นแม่น้ำโตนเลสาบไม่ไหลย้อนกลับไปมา ภาวะขาดอาหารคงหนีไม่พ้นความเครียดทางการเมือง หรือแม้แต่สงครามภายใน เขื่อนซัมบอขนาดใหญ่ของเขมร ที่ถูกวางแผนมานานว่าจะทำให้ไฟฟ้าในชาติเสถียรขึ้น รวมทั้งส่งไฟไปในไทย ที่ตอนแรกจีนจะช่วยออกเงินสร้างกลับชะงักนิ่งไป เพราะรายงานต่อรัฐบาลเขมรในปี 2017 ว่าลำพังเขื่อนนี้จะลดจำนวนปลาสัตว์น้ำราว 20-30% หรือ 1-2 แสนตันต่อปี รัฐกลับมาพิจารณาจริงจังถึงผลเสียที่จะตามมา เพราะความอ่อนไหวของระบบนิเวศนี้ รายงานของ UN ยังบ่งบอกว่าในแม่น้ำโขงไม่นานมานี้ พันธุ์ปลาขนาดใหญ่เช่นปลาบึกยักษ์ยังลดจำนวนลงอย่างมากแทบหายไป เพราะส่วนหนึ่งจะถูกแทนที่ด้วยพันธุ์ปลาขนาดเล็กที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ปีนี้ในแม่น้ำโขงแล้งจัดนำไปสู่การโทษกัน หากเราไปถามจีน จีนก็คงโทษภัยแล้ง หรือเดลนิโย แต่จริงๆแล้วชาติตะวันตกโดยเฉพาะฝั่งยุโรป มีนักวิจัยที่สนใจแม่น้ำโขงกันมากมาย เพราะความสำคัญของมันและขนาดของมันที่เป็นกรณีศึกษาที่ดีต่อโลกของเรา หนึ่งในนั้นมีงานวิจัยในปี 2012 ที่ทำโดยชาวฟินแลนด์และดัตช์ที่ละเอียดและน่าสนใจอย่างมาก ในงานวิจัยนั้นได้ใช้ผลศึกษาจากแบบจำลองภูมิอากาศต่างๆ ที่พบว่าใช้กับลุ่มน้ำโขงได้ดี เพื่อศึกษาผลกระทบต่ออุทกวิทยาของแม่น้ำโขงในอีกราว 10-20 ปีข้างหน้า วิเคราะห์ร่วมกับเขื่อนต่างๆในจีน ลาว ทั้งที่สร้างแล้วและมีแผนไว้ โดยสมมุติการควบคุมจัดการอ่างเก็บน้ำต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล ตามหลักวิศวกรรมพบว่าการควบคุมอ่างเก็บน้ำเหล่านี้มีผลกระทบต่อระบบอุทกวิทยาของแม่น้ำโขง ถึงแม้ว่าท้ายน้ำเช่นในลาว ไทย กัมพูชา จะแล้งแค่ไหน แต่กรมกองที่ดูแลเขื่อนในจีนและลาว ก็ยังให้ความสำคัญกับการปั่นไฟฟ้ามากกว่าการบรรเทาภัยแล้งชาติท้ายน้ำ นอกจากนี้ปัญหาข้างต้นต่างๆ นี้ยังไม่นับปัญหาที่เขื่อนขวางเส้นทางการอพยพของปลา หรือปัญหาการกักตะกอนธาตุอาหารไว้ในอ่างเก็บน้ำของเขื่อน